ไปต่อกันที่จังหวัดยะลานะคะที่จังหวัดยะลาก็กองเชียร์ก้าวไกลต่างก็ติดตามบรรยากาศการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยกันอย่างคึกคักค่ะ เช่นที่ร้านครัวอุ้มมีถนนวงเวียน 3 ภายในเขตเทศบาลนครยะลา นายอันวาอุเซงอดีตผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลเขต1ยะลา พร้อมโดยประชาชนจำนวนหนึ่งค่ะ เดินทางออกมารวมกันติดตามการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีส่งกำลังใจให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลตั้งแต่ช่วง 16 นาฬิกา จนถึงการประกาศผลโหวตรวมใน2ชั่วโมง หลังลงมติมีผู้เห็นชอบ 324 คน ไม่เห็นชอบ 182 คน และก็งดออกเสียง 199 คนค่ะ ก็ทำให้พิธานะคะไม่ผ่านการโหวตนายก เนื่องจากว่ามีเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งนั่นเองค่ะนายอันวาอุเซงนะคะก็ยอมรับว่าผิดหวังเพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงจริงๆ แล้วก็ยังอยากให้เรื่องนี้เนี่ยจบที่รัฐสภาแล้วก็เป็นไปตามมติของประชาชนนั่นเองค่ะ
นั่นก็เป็นบรรยากาศนะคะของการติดตามผลของการประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือก
อืม
นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยนะคะ ก็ปรากฏว่าอย่างที่หลายๆคนคาดการณ์
ค่ะ อืม
ว่าผลเนี่ยก็คือเป็นไปตามนั้นก็คือไม่ผ่านในการคัดเลือกรอบแรกและหลายคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่ามันมีปัจจัยมาจากอะไร
ไม่ผ่าน ค่ะ
และถ้าในครั้งที่2ที่จะมีการโหวตในวันที่
ค่ะ
19 กรกฎาคมเนี่ยทางพรรคก้าวไกลหรือว่าคุณพิธาเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเกมพันผือเพื่อจะให้ได้รับคัดเลือกได้รับความไว้วางใจในครั้งที่
อืม ค่ะ อืม เสียงเพิ่ม อืม